ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 test อ่าฮะ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกับ Gunnie Mysatic ในเกม Plants vs Zombies ภาค 2 กันอีกเช่นเคยนะครับ เย้ เราก็ได้ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ unlock เจ้าโรโตบาก้าไปแล้วนะครับ แล้ว 3 เลเวลสุดท้ายจะนำไปสู่บอส นี่เห็นไหม บอสของเราอยู่ใกล้ๆเลย ถ้าคลิปหน้าเราจะมาต่อสู้กับบอสกัน เราจะมาต่อสู้กับบอสกันนะครับ แต่ก่อนอื่น เข้าเลเวล 27 ก่อนครับผม <laughs> เข้าเลเวล 27 ก่อน โอเค ไปกันต่อที่เลเวล 27 28 29 กันเลย Day 27 นะครับเขา ก็ให้เราเอาชีวิตรอดและต้องปกป้องพืชตามที่พื้นมี รอยดำกับรอยเหลืองตัดกัน นี่ไง ลักษณะพืชที่ต้องเราต้องปกป้องไว้ลักษณะลายเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ลายแบบนี้เลย โอ้โห แล้ว อุ้ย day นี้มียักษ์ด้วย ถ้าเพื่อนๆหรือแฟนคลับไม่ว่าอะไรนะคะ ขอใส่ booster Twin Sunflower ให้มันอีกให้กับต้นนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ต้องใช้โค้ดเยอะจริงๆ ขอใช้โค้ดเยอะหน่อยนะ ขอใช้โค้ดเยอะ เอาลูตาบาก้า รูโตบาก้าไปนะครับ นี่ หัวแกงกะหรี่ <laughs> หัวแกงกะหรี่ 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 โอ้ยอยากแม่อยากแกงผม แล้วก็เอาไฟวีชูเตอร์ไป ตัวนี้ผมเอาไปไหม No จ้ะ reload ช้าเกิน reload ตั้ง 19 วินาทีนะ <laughs> ตั้ง 19 วินาทีแล้วใครจะเอาหล่อนไปเล่น reload ช้ามากจ้ะ เอาลาวากัวว่าไปด้วย Cherry Bomb แล้วก็ ไม่รู้นี่คือซอมบี้มีตัวไหนบ้างนะเนี่ย ยักษ์มันบังอ่ะ <laughs> ไม่เห็นว่ามีซอมบี้อะไรบ้าง ขอเอาลาวากัวว่าออกนะครับรอบนี้เพราะใช้บ่อยแล้ว แต่จะเอา เจ้าหอมแดงปากเหม็นเอาไปแทนนะครับ <laughs> แล้วก็เริ่มทำสงครามกันได้เลยทุกคน รอสตันได้เลยจ้า เฮ้ยบเฮ้ยบโอ้ยยบ ปลูกไปเรื่อยๆเลยเนาะสตัน จะยิงอีกทำไมอะลูก มันตายแล้วลูกไม่ต้องยิง อ๋อตัวนี้อีก ถ้าไม่ว่าอะไรขอโกงพื้นที่ตรงนี้นิดนึง แล้วก็ปลูกคาร์ดการ์ดเข้าไปแทนครับผม ขอโกงพื้นที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ขอโกงพื้นที่ สตัน ขอโกงพื้นที่ตรงนี้ด้วยครับผม แล้วก็ใส่ไฟพีชูเตอร์ไปเลย อุ้ยไอเจ้าอิมมาแล้ว วางไป หยด เอาตาย นี่ มาไม่ไป อ้าว <laughs> เอาตายรัวๆเลย ละลายครับผม หยุดดันเดี๋ยวนี้ ละลาย ไม่ให้ดัน ตายรัวๆเลย ขอขุดอ่องหน่อยนะครับ วางดูดาบาก้าไว้ตรงนี้ อ้าว ตายก่อน ไม่ให้ดัน แนะ ระเบิดเขาให้เลย ระเบิดเลยก็มันยังมาอีก อุ๊ย โอ๊ย อย่า อย่า ร้ายกาจมากเนอะ สตันซะเลย อู้ยักษ์มันมาแล้ว โอ้โห ไม่รอดหรอกจ้ะอ้าวตาย <laughs> โอ้โหไอตัวพวกนี้ก็ขยันปาหิมะจังเลย ขยันปาจริงๆอ้าว ดูมันทำสิ อือหือ โอ้ <laughs> นี่วางผมเป็นอะไร นี่เอาไปเลย โอ้ sorry sorry กดผิด โอ้มีเหรอ กดผิด sorry baby ขอมาไว้ด้านล่างหน่อยแล้วกันนะครับเพราะด้านล่างไม่มีเลย โอ้โหดันมารัวๆเลย โอ้ขอใช้ cherry bomb หน่อย หยดเลยหยด นี่แหละนรก <laughs> ใบไม้ไม่มีเลยพระเจ้า ใบไม้บ่มีเลย holy shit เออ ขอใช้ใบไม้หน่อย ขอโกงใช้เงินซื้อใบไม้หน่อยละกัน โห ขณะเลเวลเดียว ล่อไป11นาทีเลยล่ะเนี่ย โอ้ my god นี่แค่เลเวลเดียวนะทุกคน ยังเหนื่อยเลย แล้วนาทีก็ล่อไป11นาทีแล้ว โอเค ไปเลเวลต่อไปกันเลย ให้เอาพืชไปต่อสู้ Oh my gosh เอา Lightning Rate ไป ผมไม่รู้ว่ามันจะมีลมหนาวหรือเปล่านะ ถ้ามีลมหนาวนี่คือซวยนะ ถ้ามีลมหนาวอ่ะ ถ้ามีลมหนาวนี่คือซวยนะ เอาพื้นที่ไม่เกี่ยวไปด้วยแล้วกัน เอา เฮ้ยนิ้วผมเป็นอะไรเนี่ยเอ้ย ขอคำนวณแป๊บนึงนะครับ เสียเวลานิดนึง ขออนุญาตเสียเวลานิดนึงนะครับ อ่ะโอเคแบบนี้เหมาะสมละมา1 2 3 let's go โอ้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับตอนนี้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ถ้ามีลมหนาวนี่คือซวยเลยนะครับถ้ามีลมหนาวเนี่ย ถ้ามีลมหนาวผมอาจจะต้องพึ่งไอเทมอ่ะ เอามาไม่ทันไรโดนช็อตเลย โดนช็อตครับ แน่มาละตัวฉกาจ เติม นี่ไงตัวตายยากๆมาแล้ว นั่นไงว่าแล้วมีลมหนาวมาด้วย นั่นไง โอ้เอาอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้นั่นน่ะ อุ๊ย Holy shit สมัยจัดการดิ นี่ อุ๊ย อือหือ Oh my god ดูลมหนาวแถวกับต้นพืชผมดิ โอ้ my god โอ้จะตานอยู่ไหมเนี่ย เอาเมฆหมด ส่งไปจัดการต่อที Holy shit แพ้แน่เลยตาเนี้ยผมเนี่ย เอ้ย โอ้โห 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 เอาแล้วไม่ไปด้านบนด้วย เออ ดูกับมันดิ เอากับมันดิอ่ะ ขอใช้ไอเทมหน่อย อือหือ คิดว่ายักษ์ผมต้านไม่ไหวแน่นอนเลยอะ <laughs> ต้านไม่ไหวแน่นอน อ้าว ตายพอดีเลย โอเค ขอหน่อย ไล่เร็วๆหน่อยลูกไล่เร็วๆเร็วๆเร็วๆมันจะมาถึงแล้ว เออ เอ้ย ตายพอดีเว้ย เอ้ย ตายว่ะ เอาว่ะ โอ้โหย หืม โอ้ย รอด เฮ้ย แต่รอดอะ เอาเรื่องอะ เอาเรื่องเลย รอดเอาเรื่องเลยนะเนี่ย โอ้ย เอาเรื่อง รอดว่ะ อันนี้เนี่ย Day 29 นะครับ เขาก็ให้เราเอาชีวิตรอดและ เอาชีวิตรอดตามพืชที่เขากำหนดไว้ให้นะครับผม โอ้โห แล้วดูซอมบี้ โอ้โห <laughs> ให้มาแค่นี้เองเหรอ แล้ว hot potato เขาก็ไม่ให้มาด้วย โอ้โห แล้วจะเอาอะไรสู้ แล้วจะเอาอะไรสู้ ถามหน่อย จะเอาอะไรสู้ โอ้ยดูเขาทำดี จะเอาอะไรสู้ หมดกันชีวิต อือหือ ชีวิต Stop เอา พอเฟเตโต้เขาก็ไม่ให้มาด้วยอ่ะ โอ้ยใจร้ายมากเลยอ่ะ โอ้สวยแล้ว สตาร์ทไปเลย Oh no โอ้โหมาละ โอ้ย เอา ไม่ต้องนำทัพอ้าว พอเวลาผมจะใส่เจ้าหอมแดงอ่ะซอมบี้ต้องตายก่อนทุกทีเลยอ่ะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆ หยุด โอ้โหแล้วก็มีแล้วใบไม้ก็ไม่ค่อยมี นี่ อ้าวตัวนั้นยังไม่เดินมา <laughs> แน่ หยุด อุ๊ย ใครให้ปลา <laughs> โหผมวางกระจายมากอ่ะ ผมวางเพื่อกระจายกันมาก เหงื่อ นั่น นั่น oh no <laughs> โอ้ยมันไม่ยอมหายไปดีโว้ย โอ้โหแล้วมันมาแล้วมาเป็นขบวนแบบนี้จะต้านอยู่ไหมเนี่ยฮัลโหล นั่นนกทยอยกันตายเอือ ทยอยกันตายเลย เฮ้ยเฮ้ยด้านบนเฮ้ย อ้าวใส่ผิด sorry baby ใส่ผิด โอ้ยสตัน โอ้ยเจ้าหอมแดงเรา reload ยังไม่เสร็จ โอเค ชลมุนมากตอนเนี้ยผมวางเพื่อไปมั่วมา ผมวางเพื่อแบบมั่วซั่วมากอะ หยด นะผมเพิ่งมาโปะวอลน็อตตอนนี้ ไม่ต้องเลยแกอ้าว เงอะ เฮ้ย จบเดย์นี้สักที โอ้ยได้ของรางวัลมาด้วย โอ เคมีอะไรบ้างจ๊ะ นี่ ได้ของรางวัลแล้วก็ได้เงินด้วยนะ ถ้า เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปของผมในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม Gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย